สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในรายการ Real Cast และวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อเราจะพ่ายแพ้ก่อนขึ้นสังเวียน ถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าต่อย ข้อคิดที่ผมได้ในวันนี้นะครับ ผมได้มาจากการที่ผมไปยิมแล้วก็ไปฝึกมวย ผมได้ลองเก็บความคิดความรู้สึกอารมณ์ของผม กลับมาคิดกับตัวเองอีกรอบ และสิ่งที่ผมสังเกตก็คือผมเป็นคนที่กลัวหมัด ผมไม่กล้าต่อยเขาและผมก็ไม่อยากโดนเขาต่อย แต่ความจริงมันได้สอนผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าต่อยออกไป เพราะว่าเรากลัวเรากังวล หรืออะไรก็ตามแต่ เราก็จะเป็นฝ่ายที่เอาแต่ตั้งรับ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ ถ้าเกิดว่าเขากล้าปล่อยหมัดออกมา เขากล้าที่จะต่อยเรา เราก็จะกลายเป็นฝ่ายที่เอาแต่ตั้งรับ ไม่ว่าจะด้วยการที่เราหลบหมัด ยืนรับหมัดจะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่แพ้ เพราะการตั้งรับอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้เราชนะ การรับที่ดีคือการรุกที่ดี การที่เราปล่อยหมัดด้วยความกล้าหาญมั่นใจแม่นยำมันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนเกม ถ้าเรามีจังหวะในการรุกเราจะกลายเป็นคนที่สามารถควบคุมการต่อสู้ได้ อย่าปล่อยให้คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายรุกอยู่คนเดียว จงกล้าที่จะสวนกลับสำหรับวันนี้รายการ Real Talk ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับผมกดติดตามผมไว้ได้เลย ผมจะไปหาข้อคิดดีๆ ที่ผมคิดได้จากสิ่งแวดล้อมจากที่ผมค้นคว้ามาได้ แล้วผมก็จะนำมาแชร์นำมาเล่าเป็นบทเรียน ให้ทุกคนได้ข้อคิดนำไปปรับใช้ในชีวิต และวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ